สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาดูกล่อง
นายขวัญประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้
สุ่มลาบูบูกันนะ เราจะเริ่มตั้งแต่อันจิ๋วนะคะ
นายชนงลี้อิสระนุกูลกรรมการผู้จัดการบริษัทอิทธิผล 1919 จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท
นี่นะอันจิ๋วคือทำเองนะอันนี้ ซึ่ง สุ่มก็คือหลับตาสุ่มแบบเนี้ยหลับตาหลับตาแล้วก็แบบ
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนลี้อิสระนุกูลเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้
เลือกเลือกเลือกนะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะทุกคน
นางสาวณัฐกมลไมยกุล ปฏิบัติหน้าที่แทนนายมนตรีไมยกูลประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อการพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท
ก็แล้วก็แกะสกอตเทปมันออกมาประมาณนี้นะทุกคนเราก็จะได้ประมาณนี้ ก็ได้ซองออกมาจะไม่มีการ์ดนะทุกคนอันเนี้ย
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย
เดี๋ยว ขยับไม่ออก มันจะไม่มีการให้โดนแมงนะไม่โดน มันจะไม่มีการนะทุกคน
พลโทธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจชัยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะนำนายกรณรงค์เดชและนางสิริต้าเจนเซ่นณรงค์เดชพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาท
แต่อันเนี้ยคือจะบอกเลยว่าแย่มาก ตัดเลยค่ะ ทุกคนนึกว่าอยากได้สีอะไรอ่ะอันนี้เราปิดเอ้ย เอ้ยอันนี้เราปิดตาอยู่อ่ะทุกคน
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจชัยในพระบรมราชูปถัมภ์
เนี่ย เดี๋ยวเรา พลิกความก่อนเดี๋ยวเรา มาดูกันว่าเราอยากได้สีอะไร
นางสาวสิริพรชัยสุขนายกสมาคมนิสิตเก่านิสิตีศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาท
เราอยากได้ส ฟ้านะทุกคนอันนี้อยากได้สีฟ้ามากๆเพราะว่าเป็นกล่องสุ่มที่เล็กและ
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศล
คืออะไร
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
นั้นเปิดดูแล้วนะ 3 2 1
โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
แทมทาดาแดมแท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 
และเพื่อพระราชทานเป็นทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนในถิ่นทุรกันดาร
ม ได้ secret ทุกคนได้ secret โอเค
ที่สนใจเรียนกฎหมาย
secret เนาะ
นายชนินทร์ โทนวนิกประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชน
โอ้ยเสียงแมวตะคุบกัน ส่วนทุกคนอันนี้นะ
นำคณะกรรมการจัดงานแข่งขันมิวสิกกอล์ฟชิงถ้วยพระราชทานควีนสิริกิติ์ครั้งที่
กล่องสุ่มลาบูบูยักษ์ลาบูบูมากันลอง
7 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อโรคมะเร็งเต้านมโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
หลังจากที่เราทำอันจิ๋วไปแล้วใช่ไหม อันกลางนะคะทุกคนอันกลาง อันกลางนะ อันนี้คืออันกลางนะ อันกลางก็คือแบบสวยนะ
นางสุพรรณีบุญผูกนายกยุวคริสตจักรสมาคมอุบลราชธานีนำคณะกรรมการบริหารสมาคมและผู้บริหารสถานศึกษาพร้อมผู้ชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการ
อันนี้เขาเรียกว่า กล่องสุ่มลาบูบู อันนี้เขาเรียกว่ากล่องสุ่มลาบูบู อันนี้เขาเรียกว่ากล่องสุ่มลาบูบู คืออันนี้เราเคยแกะให้ดูไปแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็
รายการเยาวชนอยากรู้ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับประถมศึกษาตอนปลายมัธยมศึกษาตอนต้น
สกอตเทปเราก็ติดไม่ได้แน่นแล้วนะ แกะให้ดูแล้วอันนี้คืออันแรกที่เราทำจากกระดาษนะ
และมัธยมศึกษาตอนปลาย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาท
ส่วนเราแกะอันนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาแกะอันนี้กันนะทุกคนกล่องสุ่มลาบูบูมาการอง
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา
ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้เลยนะข้างๆเราก็จะเป็น
โอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
เอ้ยสีเราอยากได้สีอะไรต่างๆนานาชนิด
นางภากมลรัตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนายไวยพจน์ยอดมนและนางจันทรายอดมนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 25048 90550 และ 90551 ตั้งอยู่ที่ตำบลอรัญญิกและตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา
เราอยากได้ สีเทา อันนี้พี่โต้ทำให้ พี่โต้ทำให้ไม่รู้จะได้สีอะไร แต่คือ เก๊กมาเหมือนนะ เก๊กมาเหมือนอยู่ เนี่ยทุกคนมันจะเป็นประมาณนั้นนะทุกคน เราพยายามจะบังแสงไฟ
ศาสตราจารย์ภักดีโพธิสิริประธานมูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาระบบยาและคณะเฝ้าทูลละออ่งพระบาท
เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะคะ นี เปิดได้ง่ายดายเฉียบพลันอะ
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องแบบโรงเรียนประดับตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ
เฮ้ย มันมาไข่ตรงนี้ คุณ
5 รอ 2 เมษายน 2558 พร้อมยาเวชภัณฑ์ที่จำเป็นและหนังสือคู่มือตู้ยา
มันแน่นนะอิม มันติดแน่นมาก
แป๊บนึงนะทุกคน
โรงเรียนเพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนในพระราชานุเคราะห์
มันไม่แน่นเนี่ยเห็นไหม อุ๊ย
ได้ยังมันแน่น
ศาสตราจารย์สุภสวัสดิ์ชัชวาลรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พร้อมด้วยคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยและคณะกรรมการสมาคมนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาท
นี่อ่ะไม่แน่น นี่นะทุกคนเราเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะ เราจะดูการ์ดก่อนดีไหมไม่ดู
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือชี้คำพิพากษาคณะกรรมการกฤษฎีกาบางเรื่อง
อ่ะแกะ ใช้กรรไกรตัด กรรไกรหายนี่ไง
ของเสด็จในกรมราชบุรีพระองค์เจ้ารวีพัฒนศักดิ์
Yes I do. Yes I do.
ขณะทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมระหว่างพุทธศักราช
ตัดไว้ก่อน เอ้ย
จะหิ้วทำไมลุง
2441 ถึง 2453 เพื่อพระราชทานแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนและการวิจัย
เออ อาจจะจังหวัดว่า
ทางนิติศาสตร์และประวัติศาสตร์
ไม่
อ๋อหันหลังมาพอดีเลย
และหน่วยงานราชการอื่นๆเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่จะทรงเจริญพระชนมายุ
ได้เป็นตัวสีอะไรเราอยาก
70
ลืม
ได้
พรรษา วันที่ 2 เมษายน
ให้น้องอิมถามว่าคุณครูถักเปียเป็นไหม
น้องถามแล้วครูบอกว่า
2568 นายซีวีเดกาตีเยวิสเอกอัครราชทูตราชอาณาจักร
ถักเปียพอได้อยู่
เออต้องให้ครูถักให้
เบลเยียมประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคม
นี่นะทุก
เดี๋ยวเตรียม
ทูลลา
คน
ยาเตรียมผมอยู่
ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
สีอะไร หลับตาคือทุกคนเราหลับตาอยู่ ขนาดเรายังแบบ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเทียนพรรษาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2567
ทุกคนเลย เนี่ย สีอะไร เดี๋ยว เราไม่รู้ ไม่กล้าดูการ์ดค่ะ จะทำผิด
ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่อง
นะทุกคน การ์ดอยู่ไหนอ้าวการ์ดไม่มีหรอวะ อ้าว การ์ดหายไปไหน เอ๊ะ
พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาค่อยสระ
นมัสการพระที่นั่งสักกา
การ์ดเขา
ผมนะ
ระองค์หลวงพ่อโตแล้วทรงถือสาย
ใส่ในซองให้เหรอเอ้า
ไม่ค่อยมัด
สูตรอัญเชิญพ่อกลุ่มถวายองค์หลวงพ่อโตพระพุทธรูปปางอุ้มบาทสูง 16วากว้าง
อะไรเนี่ย อ๋อค่ะ การ์ด ทำไมพี่เราใส่ในซองให้
5 วา 2 ศอกสร้างโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเมื่อปี 2410 และเสร็จในปี
การ์ดสีอะไร โอเค
พรุ่งนี้ต้องสระ
มา
2470 เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยว
ผมตอนเช้า
ค่ะ
จิตใจและเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
เราจะมาเริ่มเปิดตาเลยนะแทมทาดาแด
จากนั้นทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเทียนพรรษาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2567 จำนวน 133 วัดจากทั่วประเทศเพื่ออัญเชิญไปจุดบูชาพระรัตนตรัยในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา
แทมแทมมีหัวจับเลยเหรอแทมแทมแทม ว้าว สีชมพู ได้สีชมพูแต่น้องก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ หน้าปกน้องทำไมมันสวยจังวะแต่ทำไมแบบ
ประเพณีการถวายเทียนพรรษาเป็นประเพณี
พี่เราทำจริงไม่สวยเลย
ข้าวก่อน
ที่เคยทำกันเป็นประจำทุกปีเมื่อใกล้เทศกาลเข้า
แต่ก็สวยนะ ก็โซ่ด้วย
ข้าว
พรรษาเป็นช่วงที่พระสงฆ์ต้องอยู่ประ
ไม่กินหรือเปล่าไม่อยากกินเนี่ย
คือสกอตเทปก็แบบเหลือน้อย
จำวัดตลอด 3 เดือนมาตั้งแต่
ไม่
เลย
เทศกาล
โทรศัพท์
ต้องมีการทำวัด
เนี่ยอันนี้
อะไรอะ
สวดมนต์ทุกเช้าเย็นต้องจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพุทธศาสนิกชนจึงพร้อมใจกันถวายเทียนพรรษาให้พระสงฆ์จุดบูชาพระรัตนตรัยถือเป็นกุศลธรรมอย่างหนึ่งเป็น
ก็คือที่เราสุ่มไปใช่ไหม กาสวยมากทุกคนอาจจะให้เห็นหน้า แบบเดียวนะคะ การ์ดโอ้โหแบบการ์ดแบบเหมือนจริงนะ
อ้วน
ประเพณีอันดีงาม
ว่า
การ์ดไม่รู้มึงไป
ก่อให้เกิดความ
กดสีส้ม
เอามาจากที่ไหน
สามัคคีของคนใน
พะโล้
มาเนี่ยอีเด็กเวรเอ้ย
ชาติโดยยึดหลักธรรมของพระพุทธศาสนาในการประพฤติปฏิบัติตนและสืบทอดพระพุทธศาสนา
<laughs> เดี๋ยวเราเก็บใส่ในซองก่อนนะ
วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงสร้างขึ้นราวปี 2395 ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายภายในมีบ่อน้ำพระพุทธมนต์ที่รวบรวมน้ำพระพุทธมนต์และน้ำศักดิ์สิทธิ์จาก
ทำง่ายนะทุกคนไม่ได้ทำยากนะเพราะเราอะ ทำมาหลายอันแล้วค่ะ หัวใจฉันเจ็บ ทำไมต้องการ
389 แห่งทั่วประเทศมาไว้ในอาคารบ่อน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่นิยมนำไปใช้รักษาโรคภัยตามความเชื่อมาแต่โบราณ
ไม่ต้องพบเจอ ได้ไหม แม่ไม่จ้าไม่จ้า ดาดาดา ทุกคนอย่าลืมมาดูคลิปใหม่
นอกจากนี้ภายในพระอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนังเขียนภาพชีวประวัติสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีตั้งแต่ก่อนบรรพชาเป็นสามเณรจวบจนมรณภาพ
เพราะว่าเราไม่ได้ไอ้นี่นะ เราไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะลงคลิป อะไรดีนะคะเดี๋ยวเราใส่ซองก่อนนะ
ปัจจุบันวัดอินทรวิหารพระ อารามหลวงมีพระโสภณธรรมวงศ์หรือเจ้าคุณน้อยเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา
เดี๋ยวเราก็จะมาแกะตามอันนั้นอีกครั้งหนึ่ง
48 รูป
ทุกคนที่จริงทำที่ฉีกนะ ที่จริงทำที่ฉีกนะเห็นไหมทุกคนเดี๋
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีแสดงมุทิตาแก่พระสงฆ์สามเณรผู้สอบไล่ได้เปรียญธรรม
ยวเขาเก็บดีๆก่อน โอ้โห เก็บไม่ได้
9 ประโยค ประจำปีการศึกษา 2567
เออเหอะ ไอ้ควาย
เวลา 13:09 น.วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปยังห้องประชุมโรงเรียนพระปริยัติธรรม
เด็กไม่สมควรดู คลิปนี้เด็กจะไม่สมควรดูเด็ดขาดเลย เหตุใดจึงฉัน ก็ไม่คำเดียวได้ไหม
วัดอาวุธ วิจัก
แบบเดียวเราพร้อมเลยก็คือเธอก็
วัดอาวุธวิจักสิตารามทรงเป็นประธานในพิธีแสดงมุทิตาแก่พระสงฆ์สามเณรผู้สอบไล่ได้เปรียญธรรม
เขา
9 ประโยคประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 76 รูปและถวายความอุปถัมภ์เพื่อการศึกษาแก่พระสงฆ์สามเณรผู้สอบไล่ได้เปรียญธรรมชั้นประโยค
โอ้โหทุกคนใส่ ยากชิบหายมันแกะออกแน่ กูเหนื่อย
3 ถึงประโยค 8 จำนวน
กูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อย
299รูปกับประทานตำราและอุปกรณ์การศึกษาแก่พระสงฆ์สามเณรผู้ซึ่งมีความอุตสาหะวิริยะศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมธรรมปาลีจนสำเร็จการศึกษา
ได้ค่ะทุกคนที่จริงมันมีที่แกะนะตรงเนี้ยมันคือที่แกะนะแต่เราไม่แกะนะทุกคนเพราะว่าเสียดายเพราะว่า
สามารถนำความรู้ไปปฏิบัติและเผยแผ่ได้อย่างถูกต้องตามโครงการทุนเล่าเรียนสำหรับพระสงฆ์ไทย
เทปก็พังแล้วอะทุกคน
ซึ่งคณะธรรมยุตจัดขึ้นเป็นปีที่ 20 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เพราะว่าพี่เขาก็ใช้เทปเรานะ
แด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ้โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว
องค์อัครศาสดามหรรณพโอกาสนี้ได้ประทานสังเวชนียกถาเพื่อเป็นแนวทางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างถูกต้อง
คุณชา คุณใช้กาวสองหน้าติดก็ได้คุณชาทำไมติดมาไม่ได้ล่ะ
รักษาพระศาสนาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน
โครงการทุนเล่าเรียนสำหรับพระสงฆ์ไทยเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งขึ้น
อาจจะช้าคลิปนี้อาจจะช้าแต่ไม่รู้กี่ นาทีก็แบบกูเรียนไม่รู้ว่ารอแป๊บนึงนะทุกคน โอ้ my god
ด้วยทรงมีพระราชปณิธานในการสนับสนุนพระสงฆ์
โอ้ โอ้ my god
ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาพุทธธรรมชั้นสูง สามารถเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา
หลังจากที่หายตามทำคลิปไปตั้งนานนะคะทุกคน
และนำไปสร้างของพุทธบริษัท โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
ก็เอามาใส่กัน ก็เป็นประมาณนี้นะคะ เป็นกล่องสุ่มลาบูบูที่ทำเองนะ
อำเภอบ่อไร่จังหวัดสระบุรีทำไทย
นั่นก็เป็นกล่องสุ่มลาบูบูอันนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อันนี้เราแกะออกมาเรียบร้อยแต่ คืออันนี้ทุกคนจะรู้ไปแล้วใช่ไหมว่า ได้สีฟ้า ใช่ค่ะมันอาจจะได้สีฟ้าก็ได้ จะปิดโกลาแล้วทำไมเนี่ย อ๋อ อ๋อ
กูคิดว่ามันจะเป็นสีนี้ กูไม่เป็นสีชมพูอ่ะ กูก็ไม่ได้นั่น ก็เหมือนกันนะ
นี่นะทุกคน รู้ใช่ไหมว่าได้สีฟ้า
อาศัยเราทำใหญ่ผสมอาหารนี่เป็นพี่บอยมั้งผสมอาหาร
ก็ขี้เกียจ แกะกัน โอเคทุกคน อะไรอะทุกคน อันนี้คือเราหลับตาอยู่นะเห็นไหมคะ รู้นะว่าได้สีฟ้า แต่น้องมีการ์ดแต่การ์ดไม่สวยนะทุกคนก็ เนี่ยดูเลย การ์ดก็จะ
น้องก็บอกหมาเป็นหมาเป็นตัว
นี่
มันเป็นอย่างนั้น
การ์ด คือก็เป็นประมาณนี้เลย นะ
อืมใช่
ก็ไม่ได้อะไรมากมาย นะคะเดี๋ยวก็จะเก็บใส่ซองเดิม ตามเช่นเคยเฮ้ตามเช่นเคยเฮ้ถูก แล้วโอเค
ตกใจคิดว่าอยู่ตัวบักเก็ต
แป๊บหนึ่งนะทุกคน เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวนี้จะถอดเออบ้าบอถอดเลย
เออจริงๆ อยู่ดีก็สด
ไม่ทำนี้ ไม่ทำไม่ทำอะไร
ใหญ่หล่นเนี่ย นี่นะ
พูดอะไรมัน
โอเคตอนนี้ก็
นี่มาอาชุดสีนี้ไม่ใส่ไหมเนี่ย
น้องเอาสีอะไรไปก็ได้แล้วแต่เลย ขอแบบสีแบบคาราเมลนิดนึง นี่เรา
น้องมาหาแม่หน่อยน้อง
เก็บใส่ซองแป๊บหนึ่งแม่ น้องเดี๋ยวน้องเก็บใส่กล่องลาบูบูก่อน
ดีกว่าชุดนั้นชุดนี้ใส่สบายดีกว่า
โอเค ทุกคนก็
เลือกสีเหลืองอะ
ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย